อยู่เบิ่งโลกไปโดนๆมันหยังหรอก็เอิ้นว่าโลก ถ้ากันหูจักโลกว่า โลกคือหมู่สัตว์น้อยใหญ่นั่งอยู่นี่หมู่สัตว์ สัตว์โลก โลกคือหมู่สัตว์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเพิ่นเอิ้นว่าโลกเพิ่นก็เอิ้นว่าขันธ์ห้า ตีไปได้หลายอย่าง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพิ่นก็เอิ้นว่าโลก สมมุติ โลกแห่งสมมุติ สมมุติทั้งหลายนี่เรียกว่าโลก ออกมาสมมุติ นั่งอยู่นี่เขาก็เรียกว่าโลก สมมุติเมื่อมองใดสิบ่สมมุติว่ามี ผมก็สมมุติเล็บก็สมมุติหนังก็สมมุติ ดินน้ำลมไฟก็สมมุติ วันหนึ่งเดินจงกรมตั้งแต่หัวค่ำเพลิน จวนจะสว่าง ใกล้ตีสองจะ เข้าพักหน่อย หาคำสรุปไม่ได้ ไม่รู้ว่าอะไร เป็นสัตว์เป็นคน ดูอะไรก็เป็นอันเดียวกันหมด ก็มีเสียงมาลองบอกทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละมัน ที่มีที่เป็นที่เห็นอยู่นี่ สักแต่ว่าเป็นเพียงสมมุติเท่านั้น เขามาบอก โลกเขาสมมุติขึ้นมาเรียกกันเท่านั้น มันไม่มีอะไรมันก็มีแต่ธรรมชาติ ไม่รู้จะสรุปว่าอะไรอันนั้นก็ชื่ออันนี้อันนี้ก็ชื่ออันนั้น เลยจบไม่เป็นหนัง ขนเล็บฟัน ขี้หูขี้ตาก็ เขาเลยว่าทุกทุกอย่างเขาสมมติ <laughs> เราอยากสมมติไหมล่ะ เราก็มาถือสมมติเนี่ยมันจบไม่เป็นอยู่อย่างนี้ มีแต่เขาสมมุติขึ้นมาเรียกกันเท่านั้น ไม่มีอะไรเขาบอก จะสรุปว่าอะไรเป็นยังไงเดินถามหาอะไรก็ ไม่มี มีแต่ก้อนสมมุติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีที่เป็นที่เห็นอยู่นี่ สักแต่ว่า เป็นเพียงสมมุติเท่านั้นเขาบอก ไม่มีตัวมีตนมีสัตว์มีคนอะไรเอาสมมุติเฉยๆ เราก็มาหลงสมมุติเนี่ยมองออกไปข้างๆเห็นต้นเสาเขาก็สมมุติ เห็นพระพุทธรูปเขาก็สมมุติ เห็นต้นไม้เขาก็สมมุติ เห็นหน้าต่างประตูเขาก็สมมุติ มันเป็นอะไรล่ะเห็นไหมฮะ มันเป็นอะไรสรุปไม่ได้ เขาก็เลยสรุปให้ฟังมันเป็นธรรมชาติ ได้ยินไหมล่ะฮะ ผมขนเล็บฟันมันก็เป็นสมมุติขึ้นมาเรียกกันเฉยๆสัตว์บุคคลตัวตนเรียกเฉยๆมองออกไปเห็นภูเขาก็ เขาก็สมมุติเฉยๆเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นสมมุติ เห็นต้นไม้เขาก็เขาสมมุติเฉยๆต้นไม้จริงๆไม่มีธรรมชาติก่อตัวขึ้นมา เขาก็มาสมมุติว่าต้นไม้ มองหาอะไร ไม่มี ไม่ได้ธรรมชาติก่อตัวขึ้นมา เขามาสมมุติเรียกชื่อ ตามลักษณะ สัญญา สัญลักษณ์ รู้จักสัญลักษณ์ไหมล่ะ สัญลักษณ์แห่งความจำได้หมายรู้ ตั้งสมมุติขึ้นมา ตามลักษณะ อาการของสิ่งต่างๆเรียกชื่อ ตั้งชื่อขึ้นมาเรียกเฉยๆ สุดท้ายมันก็คือธรรมดา ธรรมชาติ ก้อนธรรมดาตกอยู่ในธรรมชาติ ก้อนธรรมชาติ ตกอยู่ในธรรมชาติ พระองค์จึงว่า เห็นธรรม ดินน้ำลมไฟนี่แหละธรรมชาติ มารวมกันเข้าเฉยๆ มันเป็นธรรมชาติ ตกอยู่ใน กฎธรรมชาติเท่านั้นนะ ไม่มีอะไร หาอะไรไม่มีเขาเลยมาสอนให้ โอ้ยมีแต่ธรรมชาติเท่านั้นน่ะ ไม่มีอะไรสักอย่างต้นไม้ก็เป็นธรรมชาติภูเขาก็เป็นธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟมารวมตัวนี่ก็เป็นธรรมชาติ ตกอยู่ในกฎธรรมชาติใช่ไหม ฮะ หรือว่าเจ้าของเป็นคนอยู่ อืม ถ้าเขาเรียกว่าหมาก็ หน้าเป็นยังไงล่ะ หน้า ไม่ดี เสียงภายในก็ดังออกมา ว่ายังไง โคตรแม่งเลย ไม่ได้มึงล่ะเป็นหมาไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นแหละ เขาพูดหยอกว่าหมาก็เลยโกรธ เขาตั้งสมมติให้ใหม่ ถ้าเขาสมมติว่าเป็นคน ก็ยิ่งดีหน่อย ถ้าเขาสมมติว่าหมา ว่ายังไงล่ะหมาฮะ หน้าตาเป็นยังไง เปลี่ยนสีเกต นั่นแหละเขาว่าผีบ้า หลงของไม่มีว่ามี มีมันมีไหมล่ะ มันมีตัวมีตนไหมล่ะธรรมชาติ ฮะมีไหม มาศึกษาอะไรเนี่ยศึกษาธรรมก็มาศึกษา ธรรมชาติก้อนนี้แหละ เขามาตั้งชื่อว่าตัวว่าตนว่าเราว่าเขามันมีเราจริงไหมล่ะ มีเขาจริงไหมล่ะ มีฉันมีเธอไหมล่ะฮะ ก็สมมุติมาเรียกกัน มันก็เสมอกันด้วยธาตุสี่นี่เอง นี่แหละคนหลงก็เลย โกรธ เขาด่ามา ถ้าเขาด่ามา มีแต่ความเมตตาสงสาร ตรงกันข้ามนะ ทำไมถึงไปเมตตาสงสารเขา สงสารกลัวเขาจะเป็นบาป เป็นบาปเด้อ ถ้าพระอริยะก็มีแต่ความเมตตาสงสาร สงสารว่าปุถุชน เขาไม่รู้ภาษีภาษาอะไร พอเขาด่ามาเขาก็เป็นบาปเป็นกรรมทันที ที่สงสารเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ยสงสารเด้ เจ้า Dhama มันก็บ่ถือข่อยดอก ถูกเราไหมล่ะ ฮะ มีแต่เจ้าผู้เดียวล่ะว่าบ่ถือบ่ถือในก้อนอดปวดอยู่นี่ฮะนางอดปวดอยู่นี่ ถูกไหม อ่ามันก็ถูกธรรมชาติ เราก็เลยสงสาร สงสารเพราะกลัวเขาจะเป็นกรรม ปุถุชนมาด่า อริยชน จะได้บุญหรือได้บาปฮะ แม่ได้ใส่ได้เลย อยู่ครัวด้วยกันเนี่ยไปใช้ พระอริยะหยิบของให้เนี่ยนั่นนั่นไม่ค่อยในทอนี่ จะเป็นยังไง เจ้าของเป็นปุถุชนฮะ ใช่ไปโสดาบัน เป็นบาปทันทีเลย ต้องสอนให้กันเป็นพระโสดาบัน เป็นบ้างไหมล่ะพระพวกนี้ฮะ หรือเป็นปุถุชนอยู่ ปุถุชนสงฆ์อยู่เจ้ อ่าต้องฝึก ปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติกายวาจาใจเราเนี่ยให้มัน เรียกว่าปฏิบัติธรรม ให้รู้ว่ามันไม่มี ศึกษาธรรมก็ศึกษากายวาจาใจนี่ เนี่ยก้อนเนี่ย มันมีตัวมีตนไหมล่ะศึกษา ศึกษาดู แยกแยะค้นคว้าดู มันมีตัวมีตนไหมล่ะฮะมีไหม ไม่ได้ก้อนธาตุก้อนธรรมเท่านั้น ไม่ใช่มารับเอาดื้อๆนะ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นธาตุ ดินน้ำลมไฟ อากาศวิญญาณมาประชุมกันรวมกันเข้าเฉยๆ เขาเลยเรียกว่าก้อนอะไร ก้อนอะไรหยัง ก้อนอะไร ก้อนธรรม ก้อนธรรมชาติ มันมีเจ้าของไหมล่ะ ฮะ นี่มันต้องมาศึกษาให้เข้าใจอย่างนี้ อ่า คนไม่เข้าใจก็เป็นบ้าอยู่ คนหลง คนโง่คนหลงเขาเรียกว่าผีบ้า หลงว่าเรามีอยู่ในนี้ หลงว่าเราเป็นคน หายเป็นบ้าหรือยัง ฮะ ใครอะไรยังไม่หาย มีคนอยู่ที่อยู่ในเนี่ย มีไหม ตรงไหนเป็นคนน่ะ ศึกษาดูค้นคว้าดู ศึกษาแปลว่าค้นคว้าขุดคุย แยกแยะดูปฏิบัติดู มีคนไหมล่ะ ฮะ มันไม่มีมันเป็นอนัตตาได้ยินไหมล่ะ มีตัวมีตนไหมล่ะ มันดีใจไหมล่ะ เรียกชื่อมันมันดีใจไหม ข้าข้ามันว่าบ่ เออมันไม่ได้ว่าอะไรนะเราไปสมมติเราก็ ไปถือเอาสมมติ พอเป็นชมเชยสมมติเฉยๆเขาเลยว่าผีบ้าหลงสมมติ ผู้ใด ดับสมมุติได้ ก็เห็นพระนิพพานเท่านั้น มันอยู่ใกล้ไหมล่ะพระนิพพาน ฮะ นั่งคุยหมดคิดมีดอยู่เนี่ย เขาสมมุติทั้งหลายก็ย่อลงมาอยู่กายกับใจนี่ เขาสมมติว่ารูปธรรมนามธรรมเขาสมมติว่าขันธ์ห้า ถ้าเราละสมมุติได้ดับสมมุติได้ จะเรียกว่ามันยังไงจะเรียกมันว่ายังไงฮะ ก็เรียกว่าธรรมนั่นแหละธรรมชาติ มันหัวใจว่าเป็นธรรมชาติไหมล่ะทีนี้ ฮะ ฮะ โอ้ยกวนธรรมชาติ มันก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมชาติหลวงตาไล่ไปไล่มาเอาเข้ามาสมมติว่าธรรมชาติ ธรรมชาติก็ยังเป็นชื่อสมมุติอยู่จะไปสมมุติว่าอย่างไงอีก ไม่มีที่ลงที่จบเลย ถามไปถามมาคืนหนึ่งก็ถามถามลงมาก็มีธรรมชาติอันเดียว ถามไปไหนก็ไม่มีมีแต่ธรรมชาติอันเดียว ไม่มีตัวไม่มีตนมีสัตว์มีคน อนัตตาธาตุอนัตตาธรรม ถามไปไหนก็ไม่มี มันไม่มีเจ้าของพวกนี้ก็สมมุติมาพูด อืม ผีบ้าหลงสมมุติ หายหลงหรือยัง หายโง่หรือยัง ฮะ มันมีเท่านี้แหละสอนธรรมะเนี่ยจะไปสอนอะไรอีก ธรรมก็นั่งอยู่นี่ ธรรมก็คือกายกับใจนี่ เขามาตั้งชื่อว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็เลยมาถือเอา ว่าเจ้าของเป็นสัตว์เป็นคน ใช่ไหมล่ะฮะเป็นคนไหมล่ะ ฮะ เป็นเราเป็นเขาไหม มีเรามีเขาไหม ฮะ ถ้าเราไม่มีคนอื่นมีไหมล่ะ ท่านให้โอปนยิโกพระพุทธองค์ ฟังธรรมแล้วต้องโอปนยิโก โอปนยิโกแปลว่าอะไร โอปนยิกธรรมโอปนยิโกแปลว่าอะไร ฮะ น้อมเข้ามา เอหิปัสสิโกโอปนยิโกนะ น้อมเข้ามาสู่ตนเอง ถ้าเราไม่มีเขาจะมีไหม น้อมเข้ามา ถ้าเรามีคนอื่นมีไหมล่ะ ถ้าเราเป็นหมาคนอื่นเป็นหมาไหมล่ะ เอาน้องก็มาสู่เจ้าของ คนอื่นเป็นหมาไหมล่ะพวกนี้ไม่ไม่ต้องไม่หมอรอดหรอก โอปะเยโก นี่นะมันต้องหาวิธี ทำทั้งหลายก็คือกายกับใจ รูปธรรมนามธรรม อภิธรรม ธรรมที่ใหญ่ที่สุดก็คือนั่งอยู่นี่ คือกายวาจาใจนี่ แยกออกได้เป็น กุศลา อกุศลา อกุศลธรรมก็ธรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล คือกายดีวาจาดีใจดีเท่านี้ มันอยู่ไกลไหมล่ะ อกุศลานี่ไม่ใช่บุญไม่ใช่กุศล เอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เอาวาจาไปพูดปดมดเท็จ อ่านี่อกุศลาได้ยินเลยอ่ะ มันก็มีเท่านี้อพยากตาธรรมะจิตที่อยู่นอก บุญเหนือบาป นอกสุขเหนือทุกข์นอกรักเหนือชังอพยากตาจิตก็คือ จิตเข้าถึงพระนิพพาน บุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอา รักก็ไม่เอาชังก็ไม่เอาโลภก็ไม่เอาโกรธก็ไม่เอา หลงก็ไม่เอา จิต อยู่นอก กุศลาก็ไม่เอาอกุศลาก็ไม่เอา เรียกว่าอัพยากตาจิตอัพยากตาธรรมท่าน ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปคือพระนิพพาน มันก็มีเท่านี้ธรรมที่ใหญ่ที่สุดที่ เราสวดอยู่นั่น ไม่ได้อยู่ที่ไหน ธรรมที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ไหนล่ะ ฮะ อยู่ไส อยู่ไส ก็นั่งอยู่นี่แหละก้อนปูปูติดเป็ดอยู่เนี่ย ก้อนเน่าก้อนเหม็นนี่ บ่อาบน้ำเมื่อวางสองมือของด้วยบ่แปรงฟัน ไปพูดกับใครเขาหันหน้าหนีโอ้ย พูดน้ำกับบ่เว้าน้ำเลย ไปยังบ่เว้าน้ำกันนะเขาเหม็นขี้ฟันเจ้าของเหม็นปากเจ้าของ <laughs> อ่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ ก้อนเน่าก้อนเหม็นก็อยู่นี่ก้อนหอมก็อยู่นี่ ทาแป้งแต่งตัวเข้า หอมมันน่ะ ใครก็อยากจูบอยากดมตัวบ้าน ขันบ่ทาแป้งแต่งตัวมาไก่บางนู่นบ่อาบน้ำเศร้าอย่ามาอย่ามาไก่อย่ามาไก่ เหม็นข้าว <laughs> เอาเป็นจริงๆนะไม่ใช่พูดหยอกนะ ไม่อาบน้ำสองสามวัน มีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นคาวขึ้นมา เป็นหมดเพราะว่า มีธาตุสี่เหมือนกันเข้าใจไหม ต้องเหม็นด้วยกันหมดไม่เรียกว่าชายหรือหญิง เสมอกันด้วยธาตุ เหม็นหมด ไปเดินใกล้ใครก็เหมือนกับหมาขี้เรือน เคยเห็นไหมหมาขี้เรือน วิ่งมาใกล้เรา มันเป็นยังไง ฮะ มันหอมหรือมันเหม็น นั่นละ มันไม่อาบน้ำสักที มันย่านน้ำขึ้นยังไงมา นี่แหละมาศึกษาธรรม ก็ศึกษากายกับใจ รูปธรรมนามธรรม ในกายกับใจมันก็มีวาจาด้วย ก็เลยกายวาจาใจเท่านี้ ศึกษา ค้นคว้า ขุดหาค้นหา ศึกษาหา มันมี ตัวมีตนมีสัตว์มีคนจริงไหม ศึกษาธรรม เขามาสมมุติว่าตัวว่าตนตัวตนมันมีจริงไหม สัตว์บุคคลมีจริงไหม นี่ มาศึกษาให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว มันไม่มีเรามีเขาอยู่เนี่ย เราก็ละ มิจฉาทิฏฐิได้เท่านั้นเอง เห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบก็เกิดขึ้น มันไปมาหลายหลายวัดก็ซ้ำนี้ เท่านี้ไปปฏิบัติไหนเท่าไหนก็เท่านี้ ถ้ารู้แจ้งแทงตลอดในพระธรรมแล้ว กายวาจาใจแล้วจะได้ไปศึกษาอีกไหมล่ะ ฮะ มันก็หมดเท่านั้น รู้แจ้งแทงตลอดในพระธรรมคำสอน พระธรรมคำสอนของพระเจ้าก็มีกายวาจาใจเท่านั้น รู้ว่าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคล นี่แทงตลอดแล้ว ฟังออกไหมล่ะแทงตลอด ไม่มีตัวมีตนมีสัตว์มีคนมีเรามีเขา มีแต่ธรรมชาติ นี่เขาเรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอด ให้เข้าใจอย่างนี้